สวัสดีค่ะชาวราศีมีนนะคะ วันนี้มาคลิปพลังงานเดือนธันวาทั้งเดือนนะคะ ดูซิว่าคุณต้องระมัดระวังอะไรนะคะ คุณต้องระวังอะไรกับ เรื่องนะคะ บางอย่างนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะ คุณต้องระวังกับเรื่องอะไรในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เรามาดูกันนะ คุณต้องระวังอะไร ในเดือนธันวาคมนี้คะ ชาวราศีมีน Queen of Wands นะคะ ชาวราศีมีน สิ่งที่คุณต้องระวัง คุณจะต้องระวังอะไรในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมีน ระวังความใจร้อนนะคะ ความวู่วาม การตัดสินใจอะไร กระทันหันทันด่วนนะคะ ความมีอีโก้นะคะ บางอย่างในตัวตนของชาวราศีมีนนะคะ ความเป็นไฟนะคะ แล้วก็ ให้ใจเย็นในการ ประนีประนอมการพูดคุยอย่างมีเหตุผลอย่างมีหลักการนะคะ แล้วก็ใช้ใช้ไอเดียความสุขของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ สิ่งที่คุณกำลังที่จะทำ ทำอะไรใหม่ๆ เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร ค่อยๆเจรจา ค่อยๆคุยกันประนีประนอมที่กำลังจะเกิดขึ้น justice คุณกำลังได้รับความยุติธรรม ระวังเรื่องของอะไรที่มันรวดเร็วเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน อาจจะมีอะไรให้คุณได้ตัดสินใจอย่างกะทันหันนะคะ อาจจะมีความ การเผชิญหน้าเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างอย่างกะทันหันนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคหยุดนิ่งนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ายังต้องใช้เวลายังไม่ถึงเวลาปล่อยวางนะคะ สิบไม้เท้าเก้าดาบ นะคะ ระวังเรื่องของความคิดมาก คิดเยอะเกินไป กังวลมากเกินไปนะคะ ใจร้อนอยากที่จะได้ ได้เลยได้เร็วๆนะคะ มันจะทำให้คุณเครียดแล้วก็เครียดไม่รู้ตัว หรือว่าการนอนไม่หลับนะคะ ก่อนนอนกว่าจะหลับได้คือคิดไปคิดมาตื่นขึ้นมาก็นอนพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้สุขภาพแย่สุขภาพจิตแย่ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารความคิดความรู้สึกของเราให้ดีนะคะ อยู่ใน ดึงพลังงานความสุขสิ่งดีๆของเรากลับมาอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ขจัดสิ่งที่ลบๆออกไปนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยหนักช่วงนี้อาจจะทำงานหนักเหนื่อยเรื่องของธุรกิจเรื่องของสิ่งรอบตัวนะคะ ถึงเวลาที่ต้องหาเวลาให้กับตัวเอง ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ adventure ใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดี คุณกำลังได้ออกเดินทางสู่ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าในเดือนหน้าปีใหม่นั่นเองนะคะ บางท่านได้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตนะคะ หรือว่าเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้ข่าวดีจากแดนไกลทางไกลคนเดินคนแดนไกลเดินทางมาหาได้ออกไปเดินทางไกลได้ออกไปทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองได้มีสิ่งที่ท้าทายทำให้คุณรู้สึกว่า ได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็รอคอยนะคะ ความดื้อนะคะ ความหลักการเหตุผลบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ก็ระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างค่ะ บางทีก็ต้อง เอ่อ แปดดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ คิดทบทวนประมวลเหตุและผลสิ่งที่ มันจะออกมาการคาดเดาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การติดอยู่กับอะไรเดิมๆนะคะ balance สองเหรียญ The Magician นะคะ การติดอยู่กับอะไรเดิมๆ การยึดติดยึดกับ สิ่งที่มัน มันเป็นทุกข์มันเสียใจนะคะ หรือว่าอะไรที่มันติดนานๆนะคะ ปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวางค่ะ อโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ อย่ายึดติดอะไรมากเกินไป เพราะว่าทำให้คุณเครียดเปล่าๆนะคะ เชื่อมั่นว่าความดีจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ จะทำความดีจะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคนไม่ดีด้วย มิจฉาชีพ สแกมเมอร์ มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรหุ้นส่วนอะไรกับใครปรึกษานะคะ ให้ดีๆ ให้รอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนการลงทุนนะคะ ก็ต้องมีสัญญงสัญญาข้อกฎหมายข้อกฎหมายให้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ปรึกษาเพื่อนปรึกษาครอบครัวก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็การปรับสมดุลนะคะ ของตัวเองเรื่องของเวลาเรื่องของสุขภาพนะคะ การงานการเงินช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งอาจจะเหนื่อยมากๆเลย อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะต้องมีอะไรคิดหรือว่ามีอะไรเข้ามากระทบให้คุณรู้สึก เบื่อรู้สึกนอย รู้สึกอยากที่จะออกไปจากตรงนี้เหลือเกินนะคะ มันล้า มันท้อ มันเหนื่อยนะคะ อะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองค่ะ เชื่อมั่นใน ความเก่ง ความฉลาด การตัดสินใจของตัวเอง ในสัญชาตญาณ นะคะ พรสวรรค์ พรแสวงที่คุณมี จะทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกล ความดี สิ่งที่ดีจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกอย่างมีทางออก ทุกอย่างสามารถประนีประนอมและพูดคุยได้ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรยังไม่แน่ใจ หรือว่าอะไรที่คิดมาก อะไรที่ลังเล หยุดนิ่งในการตัดสินใจก่อน หันหลังนะคะ ให้สิ่งนั้นก่อน หาแล้วก็คุยกับตัวเองก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรยังไง เราจะเป็นไปยังไง เริ่มต้นยังไงดีนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพเช่นกัน อะไรที่ อะไรที่หนักล้าเหนื่อยมากเกินไปนะคะ อาจจะปวดเมื่อยตึง ออฟฟิศซินโดรม ตรงนู้นตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างกายท้อมากๆนะคะ แต่จิตใจห้ามท้อนะคะ ร่างกายเหนื่อยล้าท้อ จิตใจห้ามท้อ เพราะฉะนั้นฮึบจิตใจขึ้นมานะคะ เอาร่างกายของเราพักผ่อนใช้งานแล้วใช่ไหม ต้องออกกำลังกายเสริม การทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เข้าไปนะคะ แล้วก็ความเครียดต่างๆ จิบน้ำบ่อยๆนะคะ จิบน้ำบ่อยๆนะคะ ช่วงกลางวันหรือช่วงทำงานยุ่งๆนะคะ มีกระบอกน้ำก็ได้ จะทำให้ จะทำให้เราไม่สูญเสีย น้ำนะคะ ในร่างกายมากเกินไปนะคะ เช่นอาจจะเดินทางบ่อยตรงนู้นตรงนี้บ่อยก็ต้องจิบน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าร่างกายเรา เกินครึ่งที่ประกอบไปด้วยน้ำถูกไหมคะ นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็ระมัดระวังความใจร้อน ความอีโก้ ความวู่วาม การตัดสินใจบางอย่างกระทันหันทันด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ วิเคราะห์แล้วก็ทบทวนนะคะ ให้มากๆที่สุดเลยนะคะ แล้วก็การเดินทางไกลหรือว่าจะออกจากไหนทำอะไรก็ระมัดระวังดูเช็คดูก่อนว่าหลงลืมอะไรไหมนะคะ ออกจากโต๊ะที่ทำงานทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็ระวังอะไรที่เข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วนะคะ แต่เชื่อมั่นว่าคุณสามารถจัดการและ control ได้ การสื่อสารค่ะ การพูดคุยบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เคลียร์หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ทำให้มีประเด็นมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวการสื่อสารการติดต่อการพูดคุย ก็จะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีนะคะ No ค่ะ meditation bring answer นะคะ วันเวลาแห่งแห่งคำตอบ หรือว่าช่วงจังหวะเวลาสมมติว่าเพิ่งมีประเด็นอะไรกับใคร ถ้ายังไม่พร้อม ถ้ารู้สึกว่าจะต้องปล่อยให้มันทิ้งระยะห่างยาวนานไปก่อนก็ได้เช่นกัน สมมติว่าอ่ะอีกสามวันจะตัดสินใจหรือว่าจะเคลียร์จะคุยอะไรอ่ะอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ใช่ อาจจะ ถัดไปก่อนไหมอะไรแบบนี้หาจังหวะดีๆนะคะ ในการที่จะคุยการเจรจา meditation brings answer นะคะ สมาธิสติจะทำให้เราได้คำตอบ ทำให้เราได้เห็นทางออก ทำให้เราได้มั่นใจกับสิ่งที่เราจะทำที่จะลงมือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง คิดมากกังวลเกินไป แล้วเราไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ อะไรที่วุ่นวายอย่างที่บอกค่ะ ดึงสติเรากลับมาอยู่กับสมาธิกับตัวเองคุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วเราจะได้เห็นคำตอบนั้นจากสิ่งที่เรานิ่ง เงียบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นิ่งไว้ เงียบไว้ control ไว้ แล้วเราจะพอเราใจเย็นขึ้น เราจะมองเห็น ทางออกของปัญหานั้นๆ คำพูดที่เราจะพูดกับคนคนนั้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า ต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะ อาจจะมีความใจร้อนเกิดขึ้นและอะไรที่นอกเหนือที่เรา control จริงๆอ่ะ เราไม่สามารถที่จะจัดการได้ เราก็ต้องปล่อย นะคะ สิ่งที่เราคือเราต้อง control ควบคุมความรู้สึกความคิดของตัวเราเอง ความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ชาวราศีมีน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลาย มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นในทางที่ดีค่ะนะคะ เชื่อมั่นว่าทุกอย่างมีทางออกและสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่แน่นอนค่ะ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะคะ อะไรที่ได้มา อะไรที่มีคุณค่าย่อมได้ย่อมได้มายากมากๆทุกเรื่องค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ